โอเคน้องตอนนี้เรากำลังอธิบายเรื่องแฟรนไชส์ต่างๆให้กับทีมงานเนื้อเมืองตาแตงแขวงแขวงเซกองขนาดหน่อยคือหุ่นเพื่อเป็นพายสต็อกนั่งก็ได้ดจังได้ภาพงามเพื่อนาเป็นพายสต็อกสินค้าสวยในขอบเขตพื้นที่ของเฮาเนาะยกยกตัวอย่างยกมาตาแตงอันนี้ยกตัวอย่างเลยถ้ามีแฟรนไชส์เดียวก่อนสมมติวะเนาะโอเคไหม บอกแกว่าใช่สิเป็นสิ่งั้งพอเพราะว่าถ้าถ้าจะมีสิพอเนี่ยต้อขาสิบต่อเดี๋ยวอันนั้นตัวตัวไหนเอาเขียน์รายละเอียดกันเลยคือว่าเนาะเอ้าพอเนี่ยเป็นอ่าแผ่นทรายเนาะแผ่นทรายปึ๊บเนาะมันเป็นอกาแฟเนาะเอาสมมติว่ากาแฟนะคราบกาแฟใส่กาแฟปึ๊บเนาะน้บแรงนี่พอได้สิทธิแผนที่บรรยายตัวคูนยังไงได้แล้วเนาะสิทธิเนาะอันที่สองเด้อส่วนลด ซื้อน้าแทนงไายไม่ถือแต่คง